สวัสดีครับ นี่อุปกรณ์ตัวเล็กๆ แต่ว่ามีประโยชน์นะครับ เราพบว่าจากการที่ ส่งรถ monte' ออกไปประมาณ 500 คัน <laughs> ไม่ถึง เจอปัญหานะฮะเจออีกปัญหาหนึ่งนอกจากไฟฟ้าแล้วเนี่ยคือเราแก้ปัญหาเรื่องไฟฟ้าไปแล้วนะฮะไฟตกไฟเกินไฟกระชากกับเฟสแล้วก็ตามรถเราไม่มีปัญหานะมีระบบป้องกันเรียบร้อย มีทูออนไลน์นะของลิเธียม แต่ว่าสิ่งที่เราเจอปัญหาอีกตัวนึงก็คือว่าตัวน้ำนะครับ ตัวน้ำมีปัญหาเรื่องตะไคร่ มีปัญหาเรื่องน้ำสกปรก นี่เลย ตัวนี้ฮะ ตอนนี้กำลังเติมนะฮะกรองน้ำครับ กรองน้ำในรถเนี่ยมีกรองอยู่แล้วหนึ่งชั้น อันนี้กรองอีกหนึ่งชั้นตั้งแต่ขาเข้าเลยนะฮะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานทุกคันนะฮะ ที่ทำรถออกไปใน monte' ก็ รถลูกค้าชุดแรกๆนะฮะเดี๋ยวฝากช่องทางนี้เลยชุดแรกๆใครที่ไม่ได้ตัวนี้ไปนะครับ รบกวนทักผมมานะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานจัดส่ง ไปให้นะครับผม จะได้ ทำความสะอาดได้นะฮะแล้วก็ตรงฝาตัวนี้ฮะ นี่ สามารถถอดออกมาเพื่อ ล้างได้นะฮะ เป็นพวกตะไคร่อย่างเงี้ยจะได้ตัดปัญหานะฮะจริงๆเนี่ยในช่องนี้ก็จะมีกรองหยาบหนึ่งชั้นแล้วล่ะแต่อันนี้คือกรองอีกหนึ่งชั้นเพื่อความละเอียดนะฮะ คือรถทุกๆคันนะฮะในที่ขายไปนะครับในไม่ว่าจะเป็น คันที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรก็ตามเนี่ย ที่ผมขายออกไปนะครับก็ มีปัญหาตรงไหนมีอะไรตรงไหนที่อัปเกรดได้เนี่ย ผมจะพยายามอัปเกรดให้นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าคันหลังๆเขามีอันนี้คันแรกๆไม่มีไม่ต้องห่วง คันหลังมีคันแรกมีนะไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผมโอเคขอบคุณครับ